อีลอน มัสก์เขาก็ทวีตใน Twitter นะ อยากที่จะหาคนพัฒนา Tesla Model S Performance ของเขา แม่งสุดท้ายก็มี group of hacker เว้ย แม่งแฮกเข้าไปได้เว้ย คือตอนนี้อีลอน มัสก์เขาเป็นคนที่ active กับ Twitter มากถ้าอยู่ได้ตาม Twitter นะ
โอ้โหเขาต้อง active แล้วเขาซื้อไปแล้ว
ทวีตทุกวันทวีตทุกวันทวีตทุกวัน
เออ
ซึ่งอันนี้เป็น fun fact ของ Tesla นะ คือครั้งหนึ่งอ่ะอีลอน มัสก์เขาก็ทวีตใน Twitter นะถามหาความช่วยเหลือว่าเฮ้ยอยากที่จะหาคนพัฒนา Tesla Model S Performance ของเขา มาช่วยหาช่องโหว่ให้หน่อยเนี่ยคือแบบท้าทายเลยบอกว่าท้าทายแล้วก็แบบ
เอ้า ปั่นอยู่แล้วตอนนี้
เออแม่งสุดท้ายก็มี group of hacker เว้ยแม่งแฮกเข้าไปได้เว้ยแฮกเข้าไปได้ใน Model S Software แล้วทำให้เขาอ่ะสามารถ control infotainment ของรถตัวรถคันเนี้ยอีลอน มัสก์ก็ไม่ได้โกรธนะ แต่ชื่นชอบ เขาก็เลยหาคนคนนี้จนเจอหนึ่งในแฮกเกอร์ชื่อว่า Mark Roger
อือฮึ
ซึ่งตอนนี้คือ Director of Security ของ Tesla จริงๆ อีลอนเขามีความน่ารักของเขาแหละ ค่อนข้างที่จะ fun แต่ว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะคือมันเป็นบทเรียนอันหนึ่งว่าจริงๆ บางสิ่งบางอย่างการหา talent อ่ะไม่จำเป็นต้องไปสู่ช่องทางของ HR ด้วยนั่นมันอาจจะสนุกสนานก็ได้
เออรีคง recruit ลิงก์ปง
ใช่
LinkedIn อะไรไม่ต้องเลย
มันอาจจะแบบเสนอว่าเฮ้ยมึงแฮกเข้ามาเลย แล้วถ้าเขาแฮกเข้ามาแทนที
แสดงว่าแม่งโคตรเทพ่
ไปฟ้องเขาอ่ะจ้างเขาแม่งเลย
เก็บศัตรูไว้ใกล้ตัว
แกล้งก็อันนี้เป็นหนึ่งในปัจจัยครับหนึ่งในอย่างที่เราสามารถเรียนรู้กันได้
<laughs> โคตรเทพ เออเจ๋งเจ๋ง ก็ใครจะปกป้องได้ดีที่สุดก็คนที่เจาะเข้ามาได้เนี่ยแหละ
ใช่ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ